กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงทุกท่านเด้อ มาพบมาพ้อก็คือเก่ากับป้าเมาและสาวแพงและกับพ่อมกับทีมงาน ผู้หญิงเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้ป้าเมาพา พี่น้องมาเบิ่งมาชมแล้วก็สวนสลังเนาะ มาเก็บหมักพริกพี่น้อง ถ้าเบิ่งนำกันเลยว่ามีจักชีวิตมานำกันนี่ฮะ ถ้าลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า มีเอื้อยใหญ่ใจดีเฮาทั้ง USA เพิ่นสนับสนุนสาวหลังเนาะ ช่วยซื้อหมักพริกอยู่50 ดอลลาร์ แล้วก็ป้าเมาก็เลยสักส่วน หมู่คู่บัดสุคู่สุคน
เปิดกล้องหน้าหรือกล้องหลัง
กล้องหน้ามาสบายดีบัดสุคู่สุคน
ฮะกล้องหน้า กล้องหน้าก็ข้างหน้าก็เห็นเจ้าแหละ
โอ้ยตายละ
กล้องหลังบ่
กล้องหลังจ้า
กล้องหลังแหละสบายด
สบายีดีพี่น้องเบิดทุกคนมาเก็บหมักพริกพี่น้อง
พี่น้อง สบายดีพี่น้อง
ยังมาอีกได้พี่น้องทีมงานผู้หญิง น้องอาจเจ้าสบายดีละบ่น้องอาจ
น้องมาเก็บมาพริกมาเก็บมาพริกกับกันเด้อ
สบายดี กันเด้อ
น้องอาจน้องแตงยังมีอีกพี่น้องยังมีอีก
มาเก็บมาพริก มีแล้ว
ยังมีอีกนี่
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
กูลบก่อนนั้นจังว่า
เอาใหม่เอาใหม่
สบายดีพี่น้อง มาเก็บมาพริกกันเด้อ มื้อนี้มาซอยกันพี่น้อง
ซอยกันพี่น้องเพราะว่า30 โลเนาะหมักพริก30 โล
แม่ดีใจเย่เย่ขายออกแล้ว
ดีใจดีใจ
เหลืองกับอันนั้นแหละ
ขอขอบคุณหลายๆขอขอบใจหลายๆเด้อเด้อที่เจ้า
ป้าหน่วยมันใหญ่
ช่วยเหลือแล้วก็อุปถัมภ์ค้ำสู้สาวหลังเนาะ ช่วยเหลือสนับสนุนเพิ่นก็แม่นเนาะเพิ่นเหตุการณ์เกษตรปลูกฝัง อันนี้เขาเอิ้นว่าสนับสนุน ให้เพิ่นมีกำลังใจอยากปลูกอีกเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกเทื่อนานี่เพิ่นสิปลูกหลายกว่านี้ถ้ามีคนสุขอยู่และอุปถัมภ์ค้ำสู้เพิ่น เจ้าของเพิ่นบ่ทันมาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นหาก็มาแต่
ทางนี้มาหลักเก็บเอาก่อนแล้ว
ทำธุระเนาะเพิ่นหาก็มาเพิ่นยังกินข้าวอยู่แล ป้าเมาย่านมันค่ำก็เลยพาทีมงานออกมาก่อน ทีมงานพี่น้องทีมงานผู้หญิงเนาะ มีผู้ชายมาปนอยู่จักสองคนหักยังน้อยโพดพี่น้อง
ตามนะใช้ชี
สี่คนบ่
ใช้ชีคน
ผู้ชายสี่คนแต่รุ่นยิ้วใส่ลูกมาสบายดีมึงดูลูกหล่ะ
สบายดีลูก
สบายดีป่าลุง
น้องอ้อย
นี่โอ้สบายดี
น้องโปกเปกใส่น้องอามได้ลูกหล่ะ มารายงานตัวถ้าผู้ชาย
ไป สบายดี
สู้ผู้เป็นหยังดอกปลอดภัยแน่น้อยมานี่ขั้นรุ่นผู้บ่าวแล้วกูยันบ่เรือ <laughs>
ก็ละอุกเนาะ จังได้ ป้า
เอามาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วผู้หนึ่ง
แล้ว
บายดี
โอ้ทู
นี่ เขาเอิ้นลงแขกเลยค่ะ
ลงแขกเก็บหมักพริกเด้อพี่น้องเด้อ
ไป
มื้อนี้เก็บหมักพริกมวนๆมาเก็บน้ำกันเด้อพี่น้องบ่สุขุสุขคน
มันแก่ๆนะกรอบๆนะเอาโรเดอร์เพิ่นว่ะ
เออแก่นะเอา ก็ได้อันใบเหี่ยวเหี่ยวแล้วเก็บ
เอื้อยใหญ่ใจดีเพิ่นจังนั้นเพิ่นสิว่า
เมื่อวานนี่เฮามาเก็บจนอัน
สื่อหยังน้อเพิ่นสิว่าเอื้อยแฟ้มเด้อพี่น้องเอื้อยแฟ้มเอื้อยหักของแม่น้องค่อมแล้วก็เป็นเอื้อยของทุกๆคนเนาะ
นั้นมืด
เป็นเอื้อยที่น่าหักของทุกๆคนเนาะที่เพิ่น ช่วยเหลือเขามานี่ก็เพิ่น จุดประสงค์เพิ่นก็สนับสนุนผู้ขยันว่าซั่นซะเนาะ ผู้ขยันหมั่นเพียรผู้สู้ชีวิต เพิ่นก็สนับสนุนเพื่อที่อยากจะเฮ็ด ให้มีความก้าวหน้าต่อไปอีกเนาะเทื่อหน้าสิได้ปลูกหลายกว่านี้
กำลังใจ
มีกำลังใจขยาย ธุรกิจเนาะธุรกิจประจำครอบครัวขยายให้มันเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆเนาะเพราะว่าได้กำลังใจพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากสนับสนุนก็ ขอเชิญได้เนาะพี่น้องเนาะขอเชิญได้เพราะว่ายังบ่เบิดดอกมะพริกอะ มันกะสิเป็นเรื่อยๆเนาะของฮักก็เริ่มเก็บ
ถ้าก็บ่อยากสนับสนุนเฮาเลยบ่เนาะ
<laughs>
ค่ารถไถดีเด้
สาวแพง
นั่นนะเอ็มเอา
โดย
ไปนี่นะ
ที่บ่ปากนี่บ่แม่นหยังได้อพี่น้องดีใจ
ดีใจเนาะดีใจเนาะสาวแพงเนาะ
อืม อืม
เดี๋ยวป้าเมาสิเว้าต่ออีกเนาะสนับสนุนผู้ปลูกแล้วแล้วก็สนับสนุนส่องสาวแพงอีกพี่น้อง สนับสนุนส่องสาวแพงเพราะว่า ขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เขามาหับชมเนาะ ถ้าเขามาหับชมหลายสาวแพงก็สิได้มีรายได้เนาะรายได้
เก็บเป็นแถวซูมันจะบ่
เบิ่งแม่บักปุกนะเข้าปลา
เก็บเป็นแถวไปเด้อซู
ถ้าวิวดีก็สิได้มีรายได้เนาะพี่น้องเนาะพอดี ได้ใส่จ่ายซื้อบัตรเติมงอกเติมเงินแล้วก็มีกำลังใจ
เก็บเป็นแถวมันจังบ่
ทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม แต่ละครอบครัวแต่ละบอนแต่ละที่เนาะ
แถวเดียวกับเอิด
ป้าเมาก็เว้าอันเป็นสาระเนี่ยเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่เว้าอันเล่นปานใดเนาะมีเล่นแกมๆไปนำ
โอ้ยมึงอวยมาใส่คางนี่ก็ได้
ก็ได้ว่าสิร้องเพลงให้ฟังคือว่านนี่
<laughs> หลายคนบ่ห้องดอกให้เพิ่นฟังหลายคนเว้า
เฮ้ยแรงว่านี่ป้าเมามันเงาแห้งเมื่อยแห้งร้องเพลงให้ฟังว่า
<laughs>
มาเก็บสี่คนงำแงมงำแงม
มาสี่คนเลยเนาะ คือประมาณห้าคน มันบกทีมงานบก
เจ้าเก็บเนี่ยได้นี่น่ะพวก
พระเอกกับนางเอกบ่ทันออกมาเนาะสลังกับบ่ติ่งเจ้าของสวน
แย่แอนเอาไปหมด
ตั้งใจเก็บเด้อ FC เพิ่นเบิ่งได้นี่ผู้บ่าวก็มีได้ จับตาเบิ่งผู้สาวอยู่ ผู้บ่าวผู้สาวคนใดขยันผู้สาวคนใดขี้ข้านเพิ่นเห็นเบิดได้นี่
ได้ผู้สาว เฮากับผู้สาวเด้อ เฮากับผู้สาวเด้อ ผู้สาวผู้สาวหยัง
ผู้สาวผัวเพอ
ผู้สาวดอกผักกาด
สาวดอกผักกาด
<laughs>
เก็บเอาไผเอามันล่ะว่าเนาะ กระตาไผใหญ่กับผู้นั้นได้หลายได้อยู่เนาะ
เปลี่ยนก็ไปยังเฮา
เฮาน่ะสองอันบ่ได้กระตาอันหนึ่งคู่อันหนึ่ง
ห่วย
ติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่ได้มาพริกแล้วสิไปทางใดแน่
เอ้ย ว่าเพื่อนว่าเก็บเอาไผเอามันของไผ
เปลี่ยนได้นี่ท้องเปลี่ยน
<laughs> หลังจากที่พวกเฮาเก็บมักพริกได้แล้วก็
เฮาน่ะมีทั้งคู่มีทั้งกระตาแล้ว
จำนวน30โลเนาะพี่น้องเนาะตามเงินเนาะ ตามเงินก็ได้อยู่30โล แล้วก็ติดตามชมว่าทุ่มเฮานี่สิเอาไปทางใดแน่เนาะ ไปให้ไผแน่ไปแบ่งให้ไผแน่หนนา ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเด้อแล้วก็ให้ติดตามเบิ่งเนาะ ป้าเมาสิเอาไปกินผู้เดียวบ่มักพริกตั้ง30โลนี่หรือจังใด
ไปกินผู้เดียวโลด
หรือว่ามีแต่พวกมาเก็บนี่บ่สิแบ่งกันกินบ่หรือจังใดก็ท่ารุ่นท่าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องเบิ่งชมหมากพริกเนาะพี่น้องเนาะ หมากพริกเพราะว่าเสาหลังเพิ่นก็อยากลงหลาแน่เพราะว่า บ่มีประสบการณ์เนาะพี่น้องหากระปลูกปีทำอิฐ เพิ่นทดลองเบิ่งปีทำอิฐเนาะ ป้าเมาว่าก็งามสมควรอยู่ได้พี่น้อง งามสมควรอยู่นี่ได้หมากมันกะ ป้ายังวะ หากปีหน้านี่ขั้นเพิ่นปลูกนี่คือสิลงแต่หัวปีอยู่ กับเพิ่นกระเบิ่งกันเนาะคันมันได้เพิ่นก็คือสิดำเนินต่ออยู่เนาะปลูกฝังกะ ถ้ามีผู้สนับสนุนเพิ่นก็มีกำลังใจเพิ่นคือสิเฮ็ดต่ออยู่ดอก เนาะเพราะว่าปลูกปีทำอิฐอันนี้ค่ะ ปลูกหมากมันพี่น้องสะอ้อนเด้ยังวะ ก็เอื้อยเพิ่นก็สะอ้อนเนาะอ้อนซ่อนเอื้อยเพิ่น เอื้อยแฟมเนาะอยู่ USA เพิ่นก็สนับสนุน เขามาซอยเสาหลังเนาะ อุปถัมภ์ค้ำสู้เว้าแล้วเว้าอีกพี่น้องดีใจ ขอขอบคุณเอื้อยเนาะขอให้ร่ำให้รวย ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกประการเนาะ โอ้ย คักเอหลีพี่น้องเลย สุดยอดเลยยังว่าโอ้ นี่แหละมันสุกหุ่งอยู่จังว่าโอ้โทษว่ะ น้องอาม น้องอามก็เก็บเป็นบุลูกใส่ลูกใส่ ป้า ได้พูละตาแล้วพี่น้อง
คนละตาบ่ดี ยินบ่
ได้พูละตาแล้ว
เฮ้ยโตกับพี่น้องญาติพี่น้องบ่จัก
<laughs>
ตะกี้ปิดหน้ายันว่าจักไผเนาะอันนี้
ว้าว น้องอามเบิ่งหน้าทะเลาะอยู่
นี่เด้อห้องผู้ขานี่เด้อ
เอออยากโซ่อีกได้กระตาใหญ่
เนาะ
งามมะลิสะออนเด้
ดูคอยนั่งทูไปโลดเด้อพี่น้องเอ้ยเขาบ่ได้ชนได้
พระเอกก็นางเอกมาละพี่น้อง แล้วใช้บ่ติง
มานี่
บ่ติงมาขอบคุณเอื้อยแน่ทั้งพี่ เพิ่นหากล่องมาฮะ โอ้ยเฮาไปเก็บเบิดแล้วลวดละแถวทางงามๆฮะ คักนะเฮ้ย
แถวพี่บัด
โอ้ยตายมันคือมันสุกไวแท้นี่
ใช้ได้ผู้ช่วยมาอีกติ
มาสุดก็นั่นคือยังเขียวอยู่ก็
ไว้นี่เนาะ
เก็บได้ผู้ละกระตาเลย
โอ้ยเนาะ อันซุ่มเห็นอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ
เห็นเห็น เห็น
กราบ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยยังว่านี่มกดีใจได้ยินข่าววัน ป้าเมามารายงานว่ามีผู้ใจดีว่าซั่น
โดย
มาซอย มักพริกว่าซั่น จังได๋ต่อ
เอื้อยแฟ้ม
ซื้อไอ้แฟ้มบ่
แมน
ขอบคุณหลายๆเด้อไอ้แฟ้ม
ขอบคุณหลายๆเอื้อยเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮง
ขอบคุณหลาย ให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวย
อยู่ยังแยง
ที่มาอุดหนุนน้องนุ่งก็ได้
โดย
ขอบใจหลายๆเป็นอย่างยิ่งให้ซื้อได้
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้ประสบพบพ้อแต่สิ่งดีๆงามในชีวิตเอื้อยเด้อ ขอกราบพระคุณอีกครั้ง
โดย
อย่างสูง
โดยมาจาก USA เอื้อยแฟ้มขอขอบพระคุณหลายๆเด้อเด้อ
เอื้อยแย้มหั่นแหละ
เอื้อยแฟ้มแฟ้ม
นี่แหละเรื่องอารามยังมันเก็บบ่ทันเลยเอ้ยนี่ขายก็ยังบ่ทันน่ะ
คนอื่นก็อยากสนับสนุนบ่อยาก
โดย
ติดตามก็สนใจก็
จะงามเลย
ติดต่อว่าทางสาวสมแพงเด้อบ้านนามง
โดย
อยากสนับสนุนการเกษตรก็
โดย
ติดต่อมาทางป้าเมาหรือว่า
จะมีกำลังใจ
ช่องสาวสมแพง
มันอยากสิมีกำลังใจปลูกนะ
เพื่อให้
โดย
ขยายว่าเกษตรกร
โดย
สวนครัวให้มันกว้างขวางให้พี่น้องชาวบ้านเฮาได้มีอยู่มีกิน
แมน
เฮ็ดสวนครัวกิน
ได้ดอกใหม่ด้วยนี่นะ
โดยเพิ่นกำลังเฮ็ดปีทำอิฐพี่น้องคันมันขยายได้นี่กับ
หากเฮียนเฮ็ด
กสิบ้านเฮามีงานทำพุ่นแหล้วเนาะ
ว่ามันพอได้บ่เลยจัง
โดยหากะเฮียนเฮ็ด
ค่อยขยายออกไป
โดย
มัน
อันเสียงอันปากสั้นกับเสียงอัน <laughs> เสียงปากสั้นกับเสียงสวรรค์มันตัดกันจักหน่อย
คันว่า สิขยายสวนบ่สิขยายออกไปนี่มันก็ต้องขอแห้งบกแห้งใจยำญาติพี่น้องและทุกภาคส่วน ทางใกล้และทางไกลก็ได้
โอ้ยมีกำลังใจปลูกต่อเนาะ
บ่ได้สนับสนุนก็เข้าชมก็ยังดีใจนะ
โดย โดย
กับสิปลูกคือกันเด้ออันนี้ก็
น่า
นั่น
จ้ากับปวดคือกันบาดนี้
สนใจก็คือว่านั่นแหละติดต่อมาทาง
โดย
ช่องสาวสมแพงแล้วก็ทางป้าเมาเฮาเด้อพี่น้องเลย
โดย
ขอความขอบใจละลายไปอย่างสูง
ใจอย่างสูงอ่ะ
โดย โดย แล้วก็พาเบิ่งพาชมทั่วสวนเนาะพี่น้องเนาะ
โดยโดยโดย
แล้วก็มีผู้ช่วยเข้ามาอีกมาเพิ่มอีกแล้ว มาจากคนมาเพิ่มค่ะ
แม่เก๋อยู่ไสคือบ่ปากบ่ติง
อยู่ใช่
ปูเซลฟี่กันนู่นนะ
อยู่ทางใดเฮ้ยน้าใสหน้าตา
มาคือมาจับเกาะ
เบิ่งหน้าติเฮ้ย
สบายดี
ผู้คนซะนะ
โอ้ย
สบายดีพี่น้อง เก็บพริกเด้อ
โดยคือสิน่าคุ้นเคยอยู่เนาะ เพราะว่าเคยช่วยเรือเวียกงานป้าเมาอยู่เนาะ อันนี้เพิ่นก็มาซอยเรือเสาหลังพี่น้องเสาหลังเพิ่นได้ขายหมักพริกเนาะ มีเอื้อยใหญ่ใจดีเพิ่นสนับสนุนเสาหลังเพิ่นก็ ส่วนกันมาซอยกันซอยเสาหลังเก็บหมักพริก อันที่ทีมงานหลายๆคนนี่มาซอยเสาหลังเด้อบ่แม่นซอยป้าเมาเด้อ มาซอยเสาหลังเก็บหมักพริกขาย
ช่วยกันสร้างช่วย
<laughs>
หลายคนจะนับเป็นผู้จักชีวิตเฮ้ย
ว้า
4 6 8 10 12 14
มาโซพี่โซพี่
โอ้17กำลังอุ้มลูกน้อยมา
แนมเขา
ใช่
ถ่าย
เอาเบิ่งโซ่มาพริกลูก
ใช้17อุ้มลูก
17 ชีวิตกำลังอุ้มลูกน้อยหอยปลายมาพี่น้อง
อะไรบัดนี้วุ่นกันละ
ไปบ้างหันไปยังน่ะหันมา
อันไหน
ฮะ ก็ได้หลาย
หลายคนได้หลาย ได้หลายใส่บ่ได้เต็มหอย
ผู้สาวน่ะมัวแต่เซลฟี่โอ้ยจะเป็นศาสตร์เด้
เอาก้อยชูจิล่มที่เท้าเลยชูเอ้ย
ฮักล่มทับต้นมะพริกเด้อ
ได้บาทนี่
ม่วนพี่น้องม่วนม่วน
ป้า อยากเห็น
ถ้าเกิดมีคนผู้มีคนอัน สนับสนุนเขามาผู้ใหญ่ใจดี สนับสนุนเนาะทางด้านการเกษตรเสาหลังเพิ่นสิขยายออก
ย้อนอดีตตะกี้เนาะ
แม่นเพิ่นสิขยายออกแล้วก็เฮ็ดให้บ้านเฮามีอยู่มีกินได้พี่น้องเอ้ย มีงานเฮ็ดแล้วเนาะคำมันหลายไผสิเก็บผู้เดียวไว้แม่นบ่ก็ต้องจ้างมันก็มีงานเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
การกินนี่แหละ
นี่ก็บ่มีเงินจ้างพี่น้องเอ้ยมันหากระปลูกพี่ทำอิฐ ก็สิตอบแทนน้ำใจด้วยเอาหมักพริกให้เมื่อกินนั่นแหละพี่น้อง <laughs> สาวหลังเพิ่นว่า รัวๆไปเลยพี่น้องไผมาเก็บซอยก็สิ เอาหมักพริกเป็นกำลังใจเนาะตอบแทนน้ำใจที่ แม่นตอบแทนน้ำใจคนขยันเนาะมาเก็บซอย โดย เพราะว่าสาวหลังว่าแต่นี่ก็จักสิได้ทึนหรือบ่แหละเพิ่นว่า เนาะเอาหมักพริกตอบแทนน้ำใจ คนที่มาเก็บนี่นะพี่น้องจังซั่นละว่า ป้าเมาปากแป้กับเพื่อมาถ่ายนี่ก็สิได้ตอบแทนน้ำใจหมากพริกคือกัน <laughs> รางวัลของคนขยันพี่น้องขยันยังบ่ ปากแป้เว้าเป็นขยันเว้าพี่น้องบ่แม่นขยันเก็บหมากพริกป้าเมาฮะ <laughs> กะสิเก็บคือกันนั่นล่ะเว้าแล้วแล้วกะสิเก็บบัดนี้กะสิขอปิดคลิปเลยเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายขออวยไส้ให้พรทุกท่านที่เขามาหับส้มจงมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยวัสกุสุขคนเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสาวแพงเด้อฝากติดตามป้าเมาปากแปรแน่ สำบายดี
ไม่ลูกมาสบายดีงาม
ลูกบัดสุคนแน่ตีสำบายดี
บอกแล้วว่ายัง